สวัสดีค่ะ วันนี้นินจะพาทุกคนไปทำเมนูข้าวเหนียวสังขยาค่ะ ไปเริ่มทำกันเลย เราจะใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนำมาล้างก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ ล้างสัก 2-3 รอบ จากนั้นนะคะ เราก็นำข้าวเหนียวของเราค่ะ แช่ไว้ 4 ชั่วโมง หรือว่าทิ้งไว้ 1 คืนเลยก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็นำข้าวเหนียวที่เราแช่ทิ้งไว้นะคะ เทน้ำออก ยกเทใส่กระชอนได้เลยค่ะ เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำ จากนั้นนะคะเรามาเตรียมซึ้งค่ะนำผ้าขาวบางชุบน้ำบิดให้หมาด แล้วก็นำข้าวเหนียวเทลงไปได้เลยค่ะ เกลี่ยข้าวเหนียวให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็ทำการแบ่งให้เป็นช่องเล็กๆนะคะ เพื่อทำให้ไอความร้อนของเขาลอยขึ้นมาได้นะคะ เติมใบเตยลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหอม ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ยกข้าวเหนียวขึ้นตั้งไฟได้เลยค่ะ ทำการนึ่งจนข้าวเหนียวสุกนะคะ เดี๋ยวเราไปทำตัวสังขยากันเลยค่ะ นำไข่ไก่เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่กะทิลงไปได้เลยค่ะ แล้วตามด้วยเกลือ เมื่อใส่ทุกอย่างลงไปครบแล้วนะคะ เราก็นำใบเตยค่ะ ใบเตยนี้เราล้างสะอาดแล้วนะคะนำลงไปขยำได้เลย การนำใบเตยลงไปขยำนะคะ จะช่วยให้น้ำตาลมะพร้าวละลายได้ดี แล้วก็ช่วยดับกลิ่นคาวด้วยค่ะ นี่นะคะเราก็ขยำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตัวสังขยาเราก็จะขึ้นฟองนะคะ ขึ้นฟองแบบนี้เลย พอละลายแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะนำไปกรองเลยค่ะ กรองบนผ้าขาวบางนะคะ แล้วด้านล่างจะมีตะแกรงรองอีกทีหนึ่ง เทลงไปเลยนะคะ จับผ้าขาวบางขึ้นมาห่อ แล้วบีบให้ตัวเนื้อสังขยาลงไปค่ะ ก็จะมีฟองๆแบบนี้นะคะ เราก็ยกออกไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็นำมากรองอีกทีนึงนะคะ บนกระชอนเลยค่ะ เนื้อสังขยาจะได้เนียนขึ้นค่ะ พอกรองเรียบร้อยนะคะนำขึ้นตั้งไฟได้เลยค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 25 นาที ผ่านไป 25 นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้สังขยาของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ยกลงออกจากเตาได้เลยค่ะ มาทำตัวกะทิต่อเลยนะคะสำหรับมูนข้าวเหนียว เทกะทิลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ พอใส่ทุกอย่างจนครบแล้ว เปิดไฟแล้วก็ทำการคนได้เลยนะคะ คนบ้างพักบ้างก็ได้นะ พอกะทิเริ่มเดือดทุกอย่างละลายเข้ากันดีก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ยกขึ้นได้เลยนะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวของเราก็นึ่งจนสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นหอมใบเตยมากเลยค่ะนำใบเตยออกแล้วก็นำข้าวเหนียวนะคะ เทใส่หม้อได้เลย แล้วก็นำกะทิที่เราเคี่ยวเมื่อสักครู่นะคะ เทใส่เลยค่ะ ข้าวเหนียวต้องร้อนกะทิต้องร้อนนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้สัก 30 นาทีค่ะ เมื่อครบ 30 นาที ตอนนี้ข้าวเหนียวมูนของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ กลิ่นหอมใบเตยแล้วก็เนื้อนุ่มมากเลยค่ะ ไปตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ ตักข้าวเหนียวใส่ถ้วยก่อนนะคะ แล้วก็ตักสังขยาของเราใส่ลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ วางใส่ถาดก่อนนะคะ แล้วตักใส่ถ้วยเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ รอบนี้ตักใส่ถ้วยตะไลค่ะ ทำให้ดูน่ารัก น่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ตักให้หมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ตักจนครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ เนื้อข้าวเหนียวเรียงเม็ดสวยมากค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติกำลังดีค่ะ เนื้อนุ่มกลิ่นหอม รับรองค่ะ ว่าสูตรนี้ทำกินก็อร่อย ทำขายก็ดีค่ะ